คนแรกของเราด้วยนะครับ MUT Prachinburi นะครับ 01 เจนจิราแมนซิริครับ เสียงปรบมือให้กำลังใจท่านแรกด้วยนะครับ ปรบมือดังๆให้กับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของเราด้วยนะครับ เอาละครับนะฮะ โชว์ในส่วนของการโพสการเดินนะครับในรอบนี้สำหรับคนแรกของเรานะครับ เสียงปรบมือให้กับคนที่สองด้วยนะครับ
เจน 2เอมลิน พิชยอมร
ปรบมือให้กับเอมลินพิชยอมรนะครับหมายเลข2 MUT Prachinburi 02 ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆหมายเลขเลยนะครับวันนี้ ท่านต่อไปเลยนะครับ
MUT Prachinburi 03 ชลธรโกลับ
เสียงปรบมือให้กับ MUT 03 ชลธรโกรัมครับ เชิญท่านที่ 4 เลยนะครับ
MUT Prachinburi 04 ธนสนันท์สายรัตน์
เสียงปรบมือครับผมชนะสนันสายรัตน์ครับ
MUT Prachinburi 06 ชนัญชิดา อินทรกำแหง
ปรบมือให้กับ MUT Prachinburi 06 ครับชนะธิดาอินทรกำแหงนะครับ ท่านต่อไปนะครับ
MUT 07 หทัยทิพย์ศรีวิชัย
ปรบมือให้กับ MUT Prachinburi 07 นะครับหทัยทิพย์ศรีวิชัยครับ เชิญสาวงามคนต่อไปครับ
MUT Prachinburi 08 สุพิชยาสิริเสริมทรัพย์
ปรบมือให้กับ MUT Prachinburi 08 ครับ สุพิชยาสิริเสริมทรัพย์ครับ ท่านต่อไปเลยนะครับ
MUT Prachinburi 09 พิชวรรณ พรหมทัน
เสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับ MUT Prachinburi 09 พิชชาพันธ์พรหมทัน เชิญท่านต่อไปเลยนะครับ
MUT Prachinburi 10 น้ำทิพย์สืบศรี
MUT Prachinburi 10 นะครับ น้ำทิพย์สืบศรีครับ และสาวงามท่านสุดท้ายครับ
MUT Prachinburi 11 กฤติพร สุนทรคำนึง
ปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับ MUT Prachinburi 11 กฤติพร สุนทรคำหนึ่งครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท็อป 10 นะครับ MUT Prachinburi 2023 ทุกๆคนด้วยนะครับ ท่านแรกจะเป็นหมายเลขอะไรดีครับ เสียงปรบมือให้กับ MUT Prachinburi 02 เอมลิน พิชมอน เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมา ฟังความรู้สึกนะครับของสาวงามท่านแรกสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก จริงๆแล้วบริบทของเวที Miss Universe คือสอนให้ผู้หญิงรู้จัก คุณค่าในตัวเอง สอนให้รู้จักว่า Beauty มัน Beauty Standard มันไม่มีแค่หนึ่ง และมันเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย ใช่ สอนให้เรารู้จักคุณค่าในตัวเองแล้วก็รักตัวเองค่ะ
ปรบมือดังๆกับเธอด้วยนะครับผม MUT Prachinburi 02 นะครับเชิญเดินได้เลยนะครับผมปรากฏโฉมให้กับท่านคณะกรรมการและก็ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และผู้ที่จะเข้ารอบ เป็นท่านที่2นะครับ ได้แก่ MUT Prachinburi 11 ครับกฤติพรสุนทรคำนึงครับ เอาละครับขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาเข้าร่วมประกวดกับชาวจันทบุรีทุกคนนะคะ ขอโทษค่ะ ที่ได้มาเข้าร่วมประกวดกับชาวปราจีนบุรีทุกคนนะคะ คือยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ โอกาสและเวลาผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้ วันนี้ขอทำตามความฝันทำตามโอกาสที่ตัวเองได้รับให้เต็มที่ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับ MUT 11 นะครับผมชาวปราจีนบุรีเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยและก็หมายเลข 11 ด้วยนะครับ เอาละครับผ่านไป2คนนะครับเรียกได้ว่าทั้งผู้เข้าประกวดก็ตื่นเต้น ผู้ชมก็ตื่นเต้นแต่วินาทีนี้ครับท่านที่จะก้าวเข้าสู่ท็อป 6 ของเราอีกหนึ่งท่าน ได้แก่ MUT Prachinburi 03 ครับชลธรโกรัมครับ เอาละครับมาฟังความรู้สึกของหมายเลข 03 นะครับ
ตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าจะติด1 ใน 6ด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ ออมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับ เอาละครับสาวงามผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับท็อป 6 นะครับ รายชื่อต่อไป ท่านที่ 4 นะครับ MUT Prachinburi 04 ครับผมชนะสนันสายรัฐครับ ขออนุญาตกล่าวความรู้สึกกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีแรกของหนูค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะแล้วก็ถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดในอนาคตหนูก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะครับผมสาวงามท่านที่ 4 นะครับเวทีแรกของเธอวันนี้จะพิชิตมงได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับและมาถึงท่านที่ 5 นะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top 6 ของเรา กับ MUT Prachinburi 07 ครับผมหทัยทิพย์ศรีวิชัยครับ ขออนุญาตกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะครับสวัสดีครับ
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้เข้ารอบ แล้วก็หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เพื่อชาวปราจีนบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับเธอด้วยครับเชิญครับ และก็มาถึงท่านสุดท้ายนะครับของรอบ top 6 6 คนสุดท้ายของ MUT Prachinburi 2023 ได้แก่ MUT Prachinburi 09 ครับพิชาพันธ์พรหมทัน เอาละครับมาฟังความรู้สึกของเธอครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนตื่นเต้นมากค่ะ แต่ฝนพร้อมทำพร้อมใช้พร้อมไปจักรวาลค่ะ
ปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับและนี่คือโฉมหน้าของสาวงามทั้ง 6 ท่านกับรอบ top 6 นะครับเรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงในส่วนของผู้เข้าประกวดนะครับที่อยู่ในส่วนของผู้ที่นะครับผ่านเข้ามาในรอบ top 10 ด้วยทั้ง 4 ท่านนะครับซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งใน top 10 ของ MUT Prachinburi 2023 ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับในส่วนนี้เองนะครับแล้วก็โอกาสนี้ครับสำหรับแน่นอนครับพวกเธอนั้นนะครับก็จะเข้าใกล้นะครับมงกุฎนะครับไปอีก1ก้าวกันแล้วและแน่นอนว่าในวันนี้ครับ1ใน 6 นี้จะได้รับตำแหน่งในส่วนของ MUT Prachinburi และอีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับพวกเธออีกครั้งหนึ่งบนเวทีแห่งนี้ในรอบต่อๆไปพักสักครู่เดียวนะครับ